โรงเรียนบ้านขอนซุงตั้งอยู่เลขที่ 144 หมู่ 4 ตองงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย บุคลากรโรงเรียนบ้านขอนซุง ประกอบด้วยตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน1คน จำนวนครูผู้สอนทั้งหมด 4 คน ดังนี้ ครูปฏิบัติราชการจำนวน1คน ครูอัตราจ้างจำนวน1คน ครูขั้นวิกฤตจำนวน1คน ครูผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คน ธุรการโรงเรียนจำนวน1คน และนักการภารโรงจำนวน1คน 1. งานวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและจัดทำกรอบหลักสูตร ระดับท้องถิ่นให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกจากนี้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบหลักสูตร และแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูทุกคนมีกำหนดรายชั่วโมงที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเทคนิควิธีนวัตกรรมการสอน สถานศึกษามีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ระบบอินเทอร์เน็ตเครื่องมือ และอุปกรณ์ที่สนับสนุนการเรียนรู้ที่หลากหลายของผู้เรียน ครูผู้สอนนำการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และการจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ มาเป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน หรือจัดการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูต้นทางหรือใช้สอนซ่อมเสริม เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน มีการจัดการเรียนการสอนการในรูปแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ได้รับรางวัลพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัยปีการศึกษา 2566 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เทศชายชั้นป.1 ถึงป.6 และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 5 การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิงชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชายและหญิงชั้นป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ชั้นป.4 ถึงป.6 ในระดับกลุ่มเครือข่ายการศึกษาถึง 2 งานบริหารงบประมาณ มีการบริหารทางการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่ายเงิน มีการกำกับเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินตามแผนสุผลการวิเคราะห์วิจารณ์ความคุ้มค่า และความเหมาะสมของการใช้จ่ายเงินในแผนปฏิบัติการประจำปี มีจัดทำหลักฐานทะเบียนคุม ใบเสร็จรับเงินหลักฐานขอเบิกหลักฐานการจ่ายเงินสมุดเงินสดทะเบียน คุมรายรับรายจ่ายสัญญาการยืมเงิน และทะเบียนคุมเอกสารตัวเงินรายงานเงินคงเหลือประจำวันรายงานประเภทเงินคงเหลือของเงินนอกงบประมาณเงินงบประมาณและรายได้แผ่นดิน มีหลักฐานการจัดซื้อ จัดจ้าง งานบริหารบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลัง มีข้อมูลสารสนเทศ ด้านอัตรากำลังของสถานศึกษาที่ถูกต้องครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน การส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานครบตามความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ งานบริหารทั่วไป สถานศึกษานำดิจิตอลเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารอย่างเป็นระบบ ได้แก่ เพจ Facebook ประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนและกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง สถานศึกษามีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่น่าเรียนสวยงามสะอาดถูกสุขอนามัย และการร่วมกับชุมชน โรงเรียนบ้านขอนซุง ขอขอบคุณครับ